เพศวิถีและทักษะการใช้ชีวิต ในปัจจุบันโลกของเราเปิดกว้างในเรื่องของ LGBTQ มากขึ้น แล้วทุกคนรู้หรือไม่ว่าคำว่า LGBTQ มีความหมายว่าอย่างไร เริ่มที่ตัว L ย่อมาจากคำว่าเลสเบี้ยน คือกลุ่มผู้หญิงรักกับผู้หญิง ตัว G ย่อมาจากคำว่าเกย์ คือกลุ่มผู้ชายรักกับผู้ชาย ตัว B ย่อมาจากคำว่าไบเซ็กชวลคือกลุ่มที่รักได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ตัว T ย่อมาจากคำว่า transgender คือกลุ่มคนข้ามเพศเช่นผู้ชายแปลงเพศเป็นผู้หญิง ตัว Q ย่อมาจากคำว่า queer คือกลุ่มคนที่ไม่ยึดติดกับเพศใดๆ เมื่อรู้ความหมายของเพศกันไปแล้ว เรามาศึกษาเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันดีกว่าค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เริ่มพบมากขึ้นในช่วงวัยรุ่น ซึ่งขาดความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตัวเองจากโรคติดต่อ เราจึงต้องรู้เกี่ยวกับอาการของโรค และการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความเสี่ยง โดยโรคติดต่อส่วนใหญ่ที่พบมี 4 โรคดังนี้ โรคซิฟิลิส ติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด ทวารหนัก ท่อปัสสาวะ ช่องปากหรือสัมผัสสารคัดหลั่งของโรคซิฟิลิส อาการของโรคซิฟิลิสมี 3 ระยะ ระยะที่ 1 คือมีแผลที่ขอบริมแข็ง ระยะที่ 2 คือมีผื่นขึ้นที่ตัว ระยะที่ 3 เป็นระยะที่เชื้อโรคเข้าทำลายสมอง ทำให้รู้สึกชาเป็นอัมพาตและรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต โรคเอดส์เกิดจากเชื้อไวรัส HIV ซึ่งเข้าไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาวทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันต่ำลง โดยผู้ที่ได้รับเชื้อในขั้นแรกอาจมีอาการเหมือนไข้หวัดทั่วไป เช่น เป็นหวัด คัดจมูก ปวดเมื่อยตามร่างกาย โรคหนองในสามารถติดต่อกันผ่านการมีเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นทางปาก ทางช่องคลอด หรือทางทวารหนัก โดยจะมีทั้งโรคหนองในแท้และโรคหนองในเทียม โรคหนองในแท้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียไนซีเรียโกโนเรีย เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่สามารถรักษาได้และควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ ผู้ชายที่ติดเชื้อจะมีอาการปัสสาวะแสบขัด มีหนองข้นสีเหลืองหรือเขียวไหลออกจากปลายท่อปัสสาวะ ผู้หญิงจะมีอาการเช่นตกขาวผิดปกติ มีลักษณะเป็นน้ำหรือเส้นบางๆสีออกเขียวหรือเหลือง โรคหนองในเทียมเกิดจากการได้รับเชื้อแบคทีเรียคลามิเดียซาโคมาติสจากการมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนที่ติดเชื้อ อาการในผู้ชายมักพบว่ามีอาการปัสสาวะแสบขัดมีมูกใสหรือขุ่นไหลออกจากปลายท่อปัสสาวะ เกิดการอักเสบที่บริเวณหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ ผู้หญิงจะมีอาการตะคริวหรือรู้สึกเจ็บใต้ท้องน้อย มีตกขาวผิดปกติและมีกลิ่นเหม็น รู้สึกเจ็บแสบขณะปัสสาวะ โรคไวรัสตับอักเสบบี เชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดอาการตับอักเสบเรื้อรัง และมีสาเหตุการแพร่เชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์หรือการสัมผัสเลือดที่ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีส่วนมากไม่แสดงอาการหรือมักมีอาการเรื้อรังเช่น รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา ปวดท้อง มีไข้ โดยวิธีป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือ การใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้ง ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ห้ามร่วมเพศขณะมีประจำเดือน เพราะจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงของการติดโรคมากขึ้น ควรตรวจเลือดประจำปีทุกครั้ง การพบแพทย์เป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรค ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่าค่ะ ไม่ควรคาดเดาเกี่ยวกับเพศสภาพหรือความสัมพันธ์ของบุคคลอื่น ใช้ชื่อและสรรพนามที่บุคคลนั้นต้องการ หากไม่แน่ใจควรใช้คำเรียกที่สุภาพ ทำความเข้าใจว่าบุคคลข้ามเพศมีสิทธิ์ที่จะใช้พื้นที่ที่เหมาะกับเพศที่บุคคลนั้นเลือก เช่นห้องน้ำ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า โดยที่บุคคลข้ามเพศอาจจะต้องแต่งตัวเป็นเพศนั้นๆ หรือในกรณีที่ไม่ได้แต่งตัวเป็นเพศที่สามอาจจะต้องมีเพื่อนเข้าไปด้วย เพื่อที่จะไม่ทำให้คนที่ทำธุระอยู่ตกใจ ไม่นินทาหรือพูดจาเสียดสีบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ เหนือสิ่งอื่นใด ทุกคนก็ควรให้เกียรติกันและเข้าใจกัน ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรเพื่อจะทำให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตนี้ได้อย่างมีความสุข